สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับที่ดินถมแล้วนะคะ ที่ดินแปลงสวยๆนะคะ และราคาถูกด้วยค่ะทุกท่าน พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินขนาดเนื้อที่ สองร้อยยี่สิบ ตารางวาค่ะ ด้านหน้ากว้าง สามสิบสี่ เมตร ความลึก ยี่สิบสอง เมตรนะคะ เป็นที่ดินถมแล้วค่ะ พร้อมน้ำประปานะคะ ที่ดินโฉนดค่ะทุกท่าน ตอนนี้ก็เป็นสวนผสมผสานนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ ปลูกผลไม้ไว้นะคะ มีทั้งมะม่วง มะม่วงหิมพานต์ มะพร้าว มะนาว ชะอมนะคะ ไว้รอบพื้นที่เลยค่ะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วด้วยนะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะ สองร้อยยี่สิบ ตารางวา อยู่ที่ตำบลนิลเพชร อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมค่ะ ที่ดินโฉนดนะคะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านสร้างที่พักอาศัยทำสวนทำเกษตรนะคะ ไว้สำหรับการพักผ่อนในวันหยุด ซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้นะคะ มีเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงด้วยค่ะ ด้านหน้าถนนเข้าออกได้สบายนะคะทุกท่าน มีร้านขายของชำอยู่ด้านหน้าถนนทางเข้านะคะ มีบ้านสวนอยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ บรรยากาศเงียบสงบ มีความเป็นส่วนตัวแต่ไม่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายนะคะ อยู่แบบสงบสงบไม่วุ่นวายค่ะทุกท่าน บรรยากาศแบบเกษตรผสมผสานนั่นเองนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยค่ะ มีวิวท้องทุ่งนาด้วยนะคะ เบื่อเมืองแล้วนะคะ อยากได้ที่ดินที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะสำหรับการพักผ่อนสำหรับทำเป็นบ้านพักนะคะ แปลงนี้นะคะ ปรับลดราคาด้วยค่ะ จากเดิมขายอยู่ หนึ่งล้านสองแสนบาท ตอนนี้นะคะ ปรับเหลือเพียง เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ที่ดินโฉนดคุดแดงนะคะ สองร้อยยี่สิบ ตารางวา ปรับถมเรียบร้อย มีไฟฟ้า มีประปาให้พร้อมแล้วนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนค่ะ ขอไฟฟ้าทางการเกษตรให้ ลงเสาไฟฟ้าเดินไฟให้ถึงหน้าแปลงที่ดินเลยค่ะ พร้อมกับวางระบบน้ำให้นะคะ เพื่อส่งน้ำไปยังพื้นที่เกษตรท้ายแปลงด้วย ปรับพื้นที่หน้าแปลงให้พร้อมนะคะ ปรับถนนหน้าดินลงหินคลุกให้ค่ะ สนใจแปลงนี้นะคะ อยากจับจองครอบครองเป็นเจ้าของนะคะ เพื่อสานฝันต่อนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะคุยรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการนัดชมพื้นที่แปลงจริงนะคะ หากต้องการนัดหมายเข้าชมพื้นที่แปลงจริง นัดหมายล่วงหน้า หนึ่ง วันค่ะ สนใจแปลงนี้นะคะ เรามีรายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะ ติดต่อเข้าชมหรือต้องการคุยสามารถคุยกันได้โดยตรงค่ะ เพราะ JK โน เพียงแนะนำเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ